แค่ไหนเตรียมเข้าค่ายลูกเสือ ชะ นอนหลับสบายเข้าค่ายครั้งนี้ ชะ happy จะใจที่เข้าค่ายลูกเสือ ชะ นอนหลับสบายเข้าค่ายครั้งนี้ happy จะตายชะ ครูเหนื่อยแทนจังเฮ้ยอ้าวอยู่หมู่อะไรหมู่อะไร
อย่าลง YouTube นะไปดูด้วย
หมู่ม้าวิทยากรขอให้คะแนนหมู่ม้าหน่อยจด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 หรือยังคะ จดยังหมู่ม้าหมู่ม้า อ้าวพี่อันพี่อันอยู่พี่อันอยู่ หายใจหอบเหลือเกินพี่อันอยู่หมู่อะไรคะ อยู่หมู่สิงโตจดนะคะจดแน่เป็นกองอำนวยการจดแล้วพี่บิ๊กอยู่หมู่อะไร หมู่เสีย อ๋อ ครูพี่เลี้ยงคือใคร
เก่งกับ
ครูเก่งกับครูวิเชษฐ์แม่ น่าจะให้ครูพี่เลี้ยงหน่อยเนาะ อ่ะคนต่อไปอยู่หมู่อะไรลูก นกพิราบนกพิราบครูอะไรคะ ครูอีฟกับครูเมย์นี่เอาสักรอบดีไหมอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย
นี่
อ่ะสงสัยจะไปเตรียมฐานเตรียมฐานสุดท้ายอยู่หมู่อะไรลูก นกขมิ้นครูอะไรคะ ครูอย่างว่า เอาครูไก่กับครูหลินเอาครูไก่ครูหลินที่จริงน่าจะจัดสักรอบนะคะ <laughs> อ่าดีเยี่ยมน้ำจิ้มออเดิร์ฟก่อนนะคะเพียงเท่านี้ก่อนทั้งหมดปรบมือ เข้าที่ได้ เอายังรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาบ้างหรือยัง ยังหรือยัง เออเขาบอกว่าวิทยากรบอกว่าให้หาบทเพลงในตำนานมาก่อนปีที่แล้วโด่งดังมากเลยโอ้โหเฮ เรามีแชมป์โอ้โหเฮอยู่ ใครวะ ไม่ต้องมาหลบหน้าหลบตา